นะครับวันนี้ เราก็จะมาเล่นใน game mode เนาะ game mode ล็อบบี้เอาเขาเฮ้ย เข้าดิเฮ้ย วันนี้ก็จะมาเล่นคริสต์มาส Trial กันนะครับไหนๆก็จะคริสต์มาสแล้วก็ฮาโลวีนแล้ว ส่วนฮาโลวีนผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ตัดต่อเนาะ วันนี้เราจะมาเล่นคริสต์มาส Trial แบบ Nightmare แบบโซโล่นะครับ ไปครับ เราไปเล่นกันเลย ไม่ใช่ผมเผลอไปกด normal อ้าว มาแล้วเมื่อกี้ไปไอ้นี่เมื่อกี้เผลอไปกด normal โอเคครับ เราไปเล่นกันเลยเนาะ create nightmare solo ไม่ได้ before sing จังหวะนี้ฮะ วิ่งมาเลย วิ่งไปเลย มีความกลัวแล้ว เล่นมาบ่อยแล้วเนี่ย ตายแล้วหลอดเลย เดินเข้ามาในบ้านเลยนะครับนะ เขากำลังลงล่างใช่ไหมเมื่อกี้ มาฮะวิ่งไปด้านล่างเลย บางคนมันจะสุ่มนะ ผมไม่รู้ว่า บางคนมันจะไปทางไหนกัน เดี๋ยว หาเราถ้ามันเป็นแบบผมก็ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับนะ รอมันขึ้นไปก่อนแล้วก็ค่อยไปคุยกับเอลนะครับ คำสั่งตอนนี้เหมือนเขาให้เราไปคุยกับเอลไปคุยกับเอลก่อน โอเคครับ จังหวะนี้ก็ไปทางนี้ครับ แล้วก็เข้าประตูตรงนี้ มาทางนี้แล้วก็ไปคุยกับเอลตรงนี้เลยนะครับนะ มาหลบด้านหลังกรงหน่อยเนาะมันจะได้มาไม่ได้ หรือเปล่าไม่แน่ใจมันอาจจะดึงไปแล้ว นี่นะครับ Object Fix Santa ให้ซ่อมรถ Santa นะครับ ใช้ control แล้วก็ ถังดับเพลิง แล้วก็ที่ควบคุม Santa ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องควบคุมแล้วกันนะ ใช้คำว่าเครื่องควบคุมดีกว่า อย่างนี้เนี่ยฮะ เครื่องควบคุมอยู่ตรงนี้เนาะมาเก็บมาหยิบตรงนี้แหละ โอเค ตอนนี้รอ อยู่ไปได้เลย ไปได้เลยก็เอาไป ดึงออกมาหน่อย โอเคครับ พอมันไปทางนี้เราก็วิ่งมาทางนี้เลย วิ่งไปเลยครับ วิ่งมาเลย ไม่ต้องกลัวนะ วิ่งมาเลย มาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาหยิบถังดับเพลิง จังหวะนี้ก็วิ่งมาทางนี้นะครับ แล้วก็มาห้องนี้เนาะมาหยิบเชือก ก็มาลอดใต้เปียโนก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ได้3อย่างมาแล้วนะครับนะ ใช้แค่3อย่างครับ แล้วก็ ซานต้าจะอยู่ด้านนอกนะครับ ดูก่อนว่าผีอยู่ไหนนะ ผมเพิ่มเสียงใน OBS ให้เนาะ เสียงมันเบาเนาะ อ่ะฮะพอโอ้ยทำไมผีเดินอย่างนั้นน่ะ พอยังไหวนี้เราวิ่งมาเลยนะฮะ วิ่งมาซ่อมรถซานต้าด้านนอกเลยนะ นี่ฮะมาซ่อมรถซานต้าโอเค แล้วทีนี้เรามาล่อผีนะคะ มาล่อผีไว้ ผีอยู่ไหน ไม่รู้ อยู่ด้านบนปะเหมือนมีควันอยู่ข้างบนนะ ก็จะลงมาแล้ว มาไหม อ๋อ ไม่มาว่ะทุกคน <laughs> ไม่มาว่ะ เออ มันไม่มาอะไรอ่ะ เฮ้ยเขาเดินขึ้นปะ เขาเดินกลับไม่เอา ไปชีพแล้วเนี่ยฮะ วิ่งมาตรงนี้ มันหลบตรงนี้นะฮะ เดินชนเลย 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 แล้วก็ขึ้นนะฮะ ขึ้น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  ไม่ต้องกลัวนะ มันเดินมาเฉยๆเดี๋ยวมันจะกลับเอง นะครับ มันเดินกลับเองเนาะ มันเหมือนเดินมันกลับบ้านอ้ามันหูฟังติดจอย เราเดินไปก่อนเลยตอนเนี้ย คือเราไม่ต้องกลัวนะ มันหลบได้จริงๆ เหมือนจะเป็นบั๊กด้วยซ้ำ โอเคครับ มาแล้วเนาะ เดี๋ยวดูดิ อ๋อ ขออีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้หูฟังมันตกไปที่จอยอ่ะ ขอโทษที ขอใหม่อีกรอบ ผีต้องมาอีกรอบแล้วล่ะ ร้อยผีมันขึ้นจริงๆ เวลามันมีเงา มันจะดูได้ง่ายทุกคน ว่าผีมันไปจริงหรือเปล่า เอาอีกแล้ว รอบนี้มันลงอีกแล้วทุกคน ผมไม่ค่อยเชื่อมันเท่าไหร่วะ ผมไม่ค่อยอยากตามมันเท่าไหร่ เดี๋ยวมันกลัวมันวกกลับมากเลย ผมรอมันดีกว่านะ เพิ่ม speed คูณ3เอามาแล้วมาแล้วไม่ต้องเพิ่มละ เฮ้ยขึ้นมา ขึ้นจริงนะฮะ อันนี้ขึ้นบนจริงนะ มาเลยครับ ไปคุยกับเอลต่อเลยนะ ลงมาคุยกับเอลต่อเลย ทีนี้เขาจะให้เราเก็บของเล่น19ชิ้นนะครับ ทีนี้ค่อยเก็บ ขอบคุณมากที่ซ่อมรถแซนต้าให้ ขอร้องล่ะ เก็บของเล่นให้ฉันหน่อย ได้ครับ ไม่ต้องห่วง ทีมน้องนกช่วยแน่นอน ชิปแหละ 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 เดี๋ยวไป แล้วก็วนไปเก็บจรวดตรงนี้แล้วก็วนมาตรงนี้ต่อนะเพราะว่ามันเป็นจุดดีอยู่ โอ้ยกลัวมันดึงจังเลยอะโต๊ะมันเล็กมากอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วก็รีบวิ่งมาฮะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเมื่อกี้ได้ยินเสียงหัวใจอยู่แป๊บนึง หัวใจแบบตึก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 อะไม่ค่อยมั่นใจอยากจะไปเท่าไหร่ ผมจะใช้ตะเกียงนี้แล้วกันนะไหนๆก็นี่ผ่านฮาโลวีนมาแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปนะ ไม่อาจจะไม่ได้ลงหลายวันขอโทษนะครับไม่รู้ว่าจะลงอะไรดีเนาะเลยเห็นว่า The Mimic ผมพอเล่นได้อยู่ก็ ลองเล่นหน่อยเนาะ แต่ตะเกียงนี่ก็มืดอยู่พอสมควรมันไม่ค่อยสว่างอ่ะ อันนี้น่าจะสว่างนะ ก็สว่างขึ้นมานิดเดียว ไม่แทบมันแทบไม่สว่างเลยก็ว่า มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้กล้องหมุนเร็วจัง จังหวะนี้ฮะวิ่งสู้มันเลยฮะ วิ่งสู้มันเลย วิ่งสู้มันเลย ให้ความกล้าหาญนี้วิ่งสู้มันฮะแล้วก็ไม่มาตรงนี้ มาหยิบนี้พอมันขึ้นไปบนบันไดนะแล้วเราก็เพราะว่ามันจะได้มีเวลาหยิบแล้วก็มาหลบตรงอุโมงค์นี้ต่อเลยนะอันนี้มันเป็นแบบ Nightmare นะครับเป็นแบบ normal นะคือคนสร้างก็ทำไปแบบ normal แล้วนะน่าจะได้เล่นง่ายขึ้นด้วย มันจะได้ไม่ยากขึ้นเกินไป ตอนนี้เขายังไม่แจกนะฮะตะเกียงยังไม่ถึง อันนี้ก็คือไปเล่นช่วงคริสต์มาสดีกว่านะครับ ผมไม่ค่อยอยากได้ตะเกียงเท่าไหร่เดี๋ยวคริสต์มาส ใครจะให้ผมเล่นมาได้เลยเนาะเดี๋ยวเล่นเป็นเพื่อนนะครับจะได้ตะเกียงด้วยกันเนาะ เดี๋ยวรอมันผ่านไปทางนี้นะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปตรงบันไดเนาะ รอมันก่อน แล้วระวังโดนดูดนะครับเรามาไกลๆหน่อยโอเคครับจังหวะนี้ก็วิ่งสวนไป มา <coughs> ขอโทษขออภัยครับมาหยิบเรือตรงนี้นะครับ แล้วก็มาหยิบลูกเต่าตรงนี้ก่อน แล้วก็เดินออกมาฮะ มาหยิบลูกเต่าตรงนี้ชึบ แล้วก็เดินไม่ต้องวิ่งก็ได้มาหยิบม้า แล้วก็มาหยิบหมวกอะไรวะ หมวกโจรสลัดนะครับแล้วก็มาเข้าใต้โต๊ะก่อน ล่อผีมาก็ได้เพราะว่า มันจะดีนิดนึงการล่อผีมา โอ๊ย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 ใจเย็นน้องน้องน้องผมกรี๊ดกันเต็มเลย ไม่ใช่น้องผมดิน้องใครไม่รู้ มันวิ่งมาแบบซานต้าระเบิดอะ <laughs> เป็นซานต้าระเบิดเหรอคะพี่เฮ้ยหายไปแล้ว ขึ้นหรือเปล่าหรือลง มันจะขึ้นหรือลงก็ช่างมันครับเราไปได้ทุกที่เพราะว่าตอนนี้ <sighs> ขอถอนหายใจก่อนกำลังกลัวเว้ยทุกคน <laughs> นิดนึงอ่ะมันก็วิววิวอ่ะใจมันวิววิวอ่ะน่ากลัวกว่าไปดีโวอีก <laughs> ไปจริงปะ ไปให้จริงนะเว้ย โหวิ่งมาสุดยอดมาหลบตรงนี้ก่อนเลยมาชิดเก้าอี้ตรงนี้นะฮะเพราะว่ารอบนี้ผีมันดึงได้นะเนี่ยมันหุ้ยมันทางนี้ แล้วหมุนหมุนตามมันดูดีๆนะมันดึงได้นะทุกคน ระวังมันดึงนะพยายามชิดเก้าอี้สมมุติถ้ามันมาทางนี้เราก็ชิดตรงนี้ถ้ามันมาทางนี้ก็ชิดตรงนี้แล้วถ้ามันอ้อมมาเราก็ชิดตรงนี้เนาะโอเคครับประมาณนี้เราไม่ต้องไปกลัวอะไรมันเว้ยมันนิดเดียวแหละ แต่มันไปไหนแล้วเมื่อกี้ไม่น่าเล่นเลยอ่ะใช้คำว่าไม่น่าเล่นกับมันเลย น้องเป็นอะไรไม่รู้นะแม่งกรี๊ดนั่น อะไรก็ไม่รู้ อาปากอะน้อง จังหวะนี้นะเรารอมันก่อนผมไม่รู้มันขึ้น อยู่นะบน จังหวะนี้แหละ มันใช้ได้ไหมวะ หูวิ่งมาแบบจะเอาไม้ฟาดอ่ะอุ้ยอุ้ยมาหลบตรงนี้ ตรงนี้ตามนี้ครับอึ๊บมาทางนี้ โอเคหรือบางทีเอาแค่นี้เนาะ เราไม่เยอะหรอกบางทีอะ ลงปะ ลงครับ ลงแล้วก็มาอยู่ตรงนี้มาเดินมาเดินมา มาหยิบ แมว แล้วก็ ออกมา เพื่อมาหยิบ ลูกบอลตรงนี้นะ มาหยิบลูกบอลตรงนี้ โอเค จังหวะเดิมครับรอผีมาแล้วก็เราไปขอบต้นไม้เลย เฮ้ยไปจริงไหมดูก่อน เงาอ๋อโอเคเงาไม่ไปจริงอะ บูเจอเย็นๆนะฮะ มารอบนี้มันจะโดนไหมเนี่ย โคตรเสียว โอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดน กำลังดี ไม่วาร์ปเนาะรู้สึกตอนช่วงนี้เขาจะไม่วาร์ปไม่ค่อยวาร์ปเท่าไหร่ ไปจริงนะฮะไปจริงนะฮะ ไปจริง มันอยู่ด้านบนเนาะเราก็มารอตรงนี้ไว้เลยมารอหน้าประตูไว้เลยเนาะโอเค พอทีนี้มันผ่านไปอ่ะเราก็เหลือแค่ด้านบนละ โอเคมันลงละ ไปจริงๆเนาะไปจริงๆนะฮะเราก็วิ่งมาขึ้นมารีบๆเก็บนะห้องนี้มันซ่อนไม่ได้นะมันไม่มีมันซ่อนไม่ได้จริงๆนะห้องเนี้ย รีบๆเก็บเลยครับ แล้วก็วิ่งออกมานะวิ่งออกมาแล้วก็มาซ่อนอยู่ใต้โต๊ะนี้ก่อนมันจะมี UFO ตรงนี้ แล้วหลังจากนี้ก็วิ่งมา วิ่งมา มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาหยิบตรงนี้ก่อนดีกว่า ปลอดภัยกว่า อ้าย stamina เกือบหมดมันจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยลงที่หลังนะ เรารอให้ผีมันกลับไปก่อนมันจะได้มีช่วงเวลาในการหยิบได้เพิ่มขึ้นรอผีมันขึ้นมาก่อน นะครับรอผีขึ้นมาก่อน คนที่ปรับกราฟิกสูงได้มันจะดีทุกคนมันจะดูเงาได้มันวกกลับหรือเปล่า ถ้าเครื่องคุณแรงอ่ะก็ปรับได้นะเอาจริงๆ โอ้โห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 เมื่อกี้สุดยอดโอ้โหมุมจะเอ๋ เกือบตายแล้วเป็นไงล่ะ โนทีชิวเดนแล้วเมื่อกี้ ลงไปแล้วนะฮะเร็วๆฮะตอนนี้ มาหยิบตรงนี้16ขาดตรงไหนอีกชิ้นหนึ่งวะเนี่ย ชิปแล้วผม ลืมตรงไหนไว้ชิ้นหนึ่งวะเนี่ย ชิปแล้วผมลืมไปไว้ชิ้นหนึ่งเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงอะไรอีกชิ้นหนึ่งวะเนี่ย แป๊บนึงนะผมลืมอะไรอ่ะ ผมลืมอะไรไปชิ้นหนึ่งอ่ะ ชิปแล้วครับผมลืมอะไรไปชิ้นหนึ่งก็ไม่รู้ ผมลืมอะไรไปชิ้นหนึ่งวะ แป๊บนึงนะ มันขาดอีกชิ้นหนึ่งอะไปอยู่ไหนผมจำไม่ได้แล้ว ลืมอีกชิ้นหนึ่งไปไหนไม่รู้ อีกชิ้นหนึ่งอยู่ในนี้เปล่า อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งอยู่ไหนอะ เซนตี้อีกชิ้นหนึ่งอยู่ไหนเซนตี้ บอกหน่อยเซนตี้อีกชิ้นหนึ่งอยู่ไหน ชิปแล้วครับผม ไอ้นี่ชิปแล้วชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งอะ อุ้ย ระวังโดนดูดนะฮะอีแวมไพร์แม่งครอบดูดโอ้ โหเดินเร็วด้วยนะประเด็น เราหัวใจหายก่อนโอเคฮะวิ่งไปเลย ห้องนี้ไม่มีแล้วทุกคน ไม่มีแล้วเชียแล้วอะไรขาดอีกชิ้นนึงอะ ชิปแล้วผมขาดอะไรอีกชิ้นนึงก็ไม่รู้ ไม่ครบอะ นี่คือความไม่รอบคอบของผมเอ็มครับผมขอโทษ ขาดอะไรอีกชิ้นนึงอะหรือว่าเกมบั๊กเหรอ No T Children แป๊บนึงนะ เราอยู่ประมาณนี้นะในแม่มันดูดได้มันดึงตัวออกมาได้นะครับ เรารอมันเลย รอมันโอเคครับไปเลยเนาะเร็วฮะวิ่งขึ้นไปเลย อะไรวะอีกชิ้นนึงอ่ะ อีกชิ้นนึงอะไรอ่ะ มันคืออะไรอีกชิ้นนึงอ่ะชิปแล้ว ตอนนี้คือเป็นเรื่องที่แบบว่า โคตรน่าเศร้าว่าผมทำอะไรอีกชิ้นหนึ่งไว้หายเหรอ ผมทำอะไรวะ
Counting each day, Santa, he just takes forever.
เอาแบบอะไร
Watch for his sleigh, his reindeers will
อีกชิ้นหนึ่งหายอ่ะ หรือเกมบั๊กเหรอมันไม่น่าบั๊กนะ หรือว่า มันไม่น่ามันไม่มีนะ โอ้ยใจเย็น
Dust off the fairy and make it real nice. Hope it snows.
ตรงนี้มีอะไรปะ หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ ขาดอะไรอ่ะแป๊บนึงนะผมเริ่มงงแล้ว ผมทำอะไรหายชิ้นนึงอ่ะ อีกชิ้นนึงหายทุกคน เอา18ชิ้นไปก่อนได้ไหมเอลขอร้องคือ ตอนนี้เรื่องใหญ่แล้วเรื่องใหญ่แล้วอีกชิ้นนึงหายไหนวะ อีกชิ้นนึงหายวะแป๊บนึงอีกชิ้นนึงไปไหนวะ อีกชิ้นนึงจางหายไปแล้ว อ๋อนี่ไง โอ้ เจอแล้วครับมันอยู่หลังรถเนาะแต่ทำไมผมว่าผมเก็บไปแล้วนะทำไมมัน ว้าวน่ากลัวจังเลยอะเกือบตายแล้วเป็นไงล่ะ เฮ้ยว้าโบ อย่ามาคอมเมนต์หมอยเลยตรงนี้นะเพื่อน คอมเมนต์หมอย <laughs> เอารอมันก่อนเนาะคลิปนี้ยาวเป็นพิเศษเลย โอ้ยหาของตั้งนาน <laughs> 29 ชิ้น29 อย่าง Promise mine Are you children เสียงแคมปัสนะฮะ Are you children โอ้โคตรโง่อะ <laughs> ไม่ได้ว่าแคมปัส โอ้โหวิ่งมาแบบ The Flash นะดูมันดิ มันวิ่งมาแบบ The Flash อะทางไหนเอาทางไหนก่อนทางนี้ใช่ไหมโอเคหลบมาตรงเก้าอี้นี้พอมาทางนี้เราก็หลบเก้าอี้ชาร์จขวาโอเคทางนี้แหละมันไม่มีความยากเลยทุกคน ลงว่ะลงโอ้ลงโอ้น่าสงสาร มาหลบตรงนี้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 อุโมงค์อุโมงค์ฮะแล้วเข้ามากลางๆเหมือนเดิม ตามที่เคยบอกไว้นะครับดูหลังเลยนะไม่รู้มันเดินมาด้านหลังเปล่า มันไม่น่าเดินหรอกเดี๋ยวเราไปคุยกับเอลตอนนี้เหลือคุยกับเอลแล้วก็หยิบกุญแจจากแคมปัสนะครับ เราขึ้นไปเนาะ โอเคครับไปคุยกับเอลเลย เราไปคุยกับเอลเลยนะครับ เขาบอกว่าจะให้เรามาหยิบกับอะไรของสปัสเนี่ยแหละ หยิบกุญแจจากแคมปัสให้ฉันหน่อยโอเคได้นะคุณหญิง จัดไปเลยค่ะ มาฮะวิ่งมาเข้าอุโมงค์นี้เลยไม่ต้องกลัวผีมันไปแล้วอะ เรา ล่อมันก็พอตอนเนี้ยแล้วก็ ดูทางว่า เราจะต้องหยิบจากตรงไหนเรารอมันมาอย่างเดียวทุกคนแล้วเดี๋ยวค่อยกด E เพื่อจะเก็บกุญแจนะ หรือใครก็กดของโทรศัพท์น่าจะกดคลิกนะ มันจะเก็บยากหน่อยนะในโทรศัพท์อะ มาดิ มาดิ กดแก๊ปเลยนะคนมันจะอยู่ด้านบนด้านบนน่ะนะตอนนี้ได้มาแล้วนะครับกุญแจก็หวานเจี๊ยบครับ ทีนี้ก็จะชนะแล้วเนาะเดี๋ยวรอผีมาทางนี้เราก็วิ่งไปให้ คุณเอลเลยนะฮะไปฮะ เอลครับมาช่วยแล้วนะครับคุณซาต้าจะได้ออกมาด้วยแล้วนะ มาแล้วเสร็จแล้วจ้าวู้เสร็จแล้วครับแล้วก็กด E เพื่อช่วยเขามานะฮะ เรียบร้อยครับ
Merry Christmas.
ใน Nightmare ก็ผ่านแล้วครับได้คุณซาต้าได้ไปแจกของขวัญแล้วนะจ๊ะไปแล้วจ้า โอ้โหวิ่งไปแบบอะไรวะซูเปอร์แมน มาเล่นได้เลยครับ Nightmare กับผมนะ จะได้ตะเกียงด้วยนะช่วงคริสต์มาสสุดยอดไปเลยครับก็ แต่ตอนนี้เขาจะยังไม่เอาตะเกียงเข้ามานะผมเลยยังไม่ได้ เพราะตอนนี้เขายังเล่นยังไม่มีตะเกียงมาให้นะ ตะเกียงยังไม่มานะตอนนี้ น่าจะช่วงคริสต์มาสน่าจะมา เพราะตอนนี้ยังไม่ได้เนาะเนี่ยเห็นปะ รอช่วงคริสต์มาสครับมันจะมา รอช่วงคริสต์มาส โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ คริสต์มาสเช้านะครับช่วงคริสต์มาสมาเล่นกับผมได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมติดตามช่องน้องนบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ขอบคุณครับผมนะขอบคุณ
Thank for watching.